รับพร ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
อายุโดภร
โนทีโร วันนาโรปฏิภาณโร สุขัสสะดาสเมธาวีสุขังโสอธิกัจจติ อายุงนตวาบลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโร ดีคายุยาสวาโหติ ยะถายะตุปปัจจติ เต
ภวตุสัพ
บมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะ ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต